สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีกุมนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนมีนาคมนะครับ ลัคนาราศีกุมเนี่ย ดาวประจำตัวคือดาวราหูนะครับมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะขอแนะนำนิดนึงอ่าอันนี้ใครรู้แล้วก็รู้ไปคนบางคนเขาก็ไม่รู้อ่ะนะฮะ คือเห็นไหมเนี่ยเนี่ยลัคนาเนี่ย อันนี้ไม่ใช่สอเสือนะครับนะครับลัคนาเนี่ยไม่ใช่สอเสือนะครับเป็นเขาเรียกว่าลายเซ็นนะฮะการเขียนลัคนาเนี่ยนะครับ เขียนแบบนี้ก็ได้ นะฮะ หรือ อย่างนี้ก็ได้ นะครับหรือ อย่างนี้ลอลิงแม่หันอากาศอันนี้ก็ได้ นะครับแต่ถ้าเป็นอย่าคิดว่า ไม่ได้อันนี้ ผิด นะครับอันนี้ผิดอันนี้เติมนิดหนึ่งเติมนิดหนึ่งนะฮะเติมนิดหนึ่งนะครับเอาละเรามาเข้าเรื่องกันนะครับ ลัคนาราศีกุมนะครับ ดาวประจำตัวอย่างที่บอกดาวประจำตัวคุณก็คือ ดาวราหูนี่นะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้อ่าวันนี้เดี๋ยวนี้ราหูไปอยู่ในราศีมีน ภพที่สอง คุณไปอยู่ในภพการเงินถูกต้องครับ นะครับพอตัวเองไปอยู่ในภพการเงินเนี่ย เหมือนกับฉันต้องวุ่นวายหรือว่าฉันจะต้องจะโชคดีโชคร้ายได้หมดเอ้า แล้วทำไม ทายไม่ได้หรอว่าโชคดีหรือโชคร้าย นะครับ ลัคนาเดียวกันดาวก็อยู่เหมือนกันเนี่ย ทำไมไม่ทาย เนื้อเดียวกันไปเลยล่ะ ทายเนื้อเดียวกันไม่ได้ สาเหตุมี นะครับ หนึ่ง ราหูอ่ะบริบท วันนี้เขาเป็นใครมา อ่านะฮะ ทักษะเนี่ยตอบได้ประมาณหนึ่งนะครับ ทักษะมีทั้งหมดแปดทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลละอุตสาหะมนตรีการกินี นะครับ ถ้าเจ็ดในแปดสวยก็คือบริวารอายุเดชศรีอะไรพวกนี้ เขาเรียกว่าฝั่งดี แต่ถ้าตกการกินีหนึ่งในแปดยากนะหนึ่งในแปดแต่เป็นได้ฮะวันนี้เดี๋ยวนี้นะฮะวันนี้เดือนนี้ปีนี้ ราหูคุณเป็นอะไรล่ะ ถ้าเป็นกาลี อันนี้ตีว่าลำบาก เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองละอ่ะตีกันอย่างนี้เลยอ่ะถ้าสมมุติว่าเป็นบริวารอายุเดชศรีอะไรพวกนี้ อยู่ในกลุ่มที่ดีหรือเป็นสีนี่เรียกว่าดีที่สุดก็คือสีสีคือสิริมงคลอ่าตรงข้ามกับกาลีกาลีคือไม่ดีไม่งามสีคือสิริมงคล นะครับ พอเป็นสิริมงคล อยู่ในภพการเงิน เกณฑ์จะได้เงินไหมอ่าทายได้เลยแหละแสดงว่าเกิดความดีงามในเรื่องเงินเงินทองทองโดยมีคุณเนี่ยมาอยู่ร่วมอ่าตรงเนี่ยเห็นไหมแตกต่างหรือยังแตกต่างทันที แตกต่างทันทีนะแตกต่างทันทีแต่มันก็มี คำทำนายอื่นๆซ่อนอยู่ด้วยเช่น เป็นกาลีก็จริง แต่ทำไมไม่เดือดร้อนล่ะได้ครับเพราะเกิดความเสียหายทางการเงินแต่ มีเหตุให้ใครมาบรรเทาไหมอ่าอันนี้โจทย์ต้องครบหน่อยถึงจะทายได้ถ้าเป็นแค่ดาวจรอย่างเงี้ย ทายไม่ได้หรอกเพราะโจทย์ไม่ครบเราพอจะลงทักษาเพื่อช่วยวิเคราะห์ได้ แต่ผมก็ไม่เห็นดาวเดิมนี่อ่า นะถ้ามีดาวเดิมอันเนี้ยเราวิเคราะห์ได้เดือดร้อนกาลีนี่เดือดร้อนต้องเดือดร้อนฮะเดือดร้อนเรื่องเงิน แต่ แต่ไม่เดือดร้อนจริงเพราะมีตัวช่วยอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ถือว่าพอไหวอ่ะถ้าเป็นสีดีแน่นอนสีจะเกิดความดีงามทางการเงิน อ่า แต่ถ้า เกิดความดีงามทางการเงินฉันไม่เห็นได้เลย เมื่อมีความดีงามทางการเงินแต่มีอะไรมาเอาเงินยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นสีนะได้เงินมาแต่มีคนมาเอาเงินนั้นไปเสีย หรือมีใครเอาของมาฝากบางคนมีฮะเฮ้ยฝากตังฝากของฝากนู่นฝากนี่แต่ใช้ไม่ได้ไงได้มาแต่ใช้ไม่ได้ว้าดีไหมได้มาดีแต่ใช้ไม่ได้ว้า <laughs> นะหรือได้มามีคนเอาไปอย่างเงี้ย อาการีเหมือนกันเสียอาจจะเสียไม่จริงในบางคน มีเหตุเสียหายทางการเงิน แต่ก็มีคนมาช่วยก็เลยไม่เดือดร้อนเนี่ย เห็นไหมมันมีความพลิกผันในเรื่องของถ้าโจทย์ครบเราก็ว่ากันได้ครบอ่ะเรามาคุยโจทย์ไม่ครบก็คุยยังไม่ครบนี่แหละแล้วได้อะไรไหมถ้าคุยไม่ครบได้แนวทางไงเล่า หรืออย่างน้อยก็ไปสกัดดาวรุ่งไว้ก่อนคือมีเหตุไม่ดีมีเหตุดี ก็ไปสกัดไว้อ่าพอสกัดสิ่งไม่ดีไม่งามไว้มันก็บรรเทาละครับ คุณก็หายใจได้โล่งขึ้น ราหูอยู่ตรงเนี้ยคุณในช่วงที่ราหูอยู่อยู่เป็นปีนะจะบอกว่าปีหกเจ็ดทั้งปีก็ยังว่าได้เลย คุณจะต้องวุ่นวายเกี่ยวกับการเงินเป็นพิเศษโดยเฉพาะเดือนมีนาคม การเงินจะเกิดความวุ่นวุ่นขึ้นไอ้วุ่นวุ่นเนี่ยวุ่นวุ่นแล้วได้หรือว่าวุ่นวุ่นเพื่อจ่าย เหรียญมีสองด้านครับเชื่อผมเถอะ ผมไม่สามารถทายเป๊ะได้หรอกครับเพราะว่าอะไรฮะ ลัคนาเดียวกันดาวอยู่เหมือนกันอย่างที่บอกมี มีอะไรอะไรที่ต้องดูเพิ่มคือได้เห็นดาวจรแล้วใส่กันได้เลยเนี่ยก็คงจะดีไม่น้อยละผมก็อยากจะทำให้ได้อย่างนั้นแต่ผมคิดว่าทำไม่ได้เพราะว่า เหมือนกับเลขข้อหนึ่งอะ โจทย์มาไม่ครบ ขอคำตอบที่ถูกต้องได้ไหม ตอบคำเดียวครับว่าว่าไม่ โหราศาสตร์ไม่ใช่ว่านึกเอาเออเอา นะครับมันเป็นศาสตร์ของสถิติ มันเป็นศาสตร์ของดาวอยู่ตรงเนี้ยมันจะเกิดสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ มันจะเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่านึกเอาเองทายเอาเองไม่ใช่ มันมีเหตุอันสมควรทายจากสถิติที่จดกันมานานแสนเป็นพันพันปีนะครับไม่ใช่เป็นแค่ร้อยเป็นพันพันปี จึงแน่ใจว่าเมื่อดาวใดอยู่ตรงไหนน่าจะเป็นแถวแถวนั้นนะไอ้เรื่องเรื่องนั้นนะทั้งดีและร้าย และแต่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 ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทักษะจะยังไงก็ช่างแต่ถ้าราหูอยู่ในราศีมีน นะฮะลัคนากุมราหูตัวเองไปอยู่ในราศีมีนเมื่อไหร่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคือ ไม่อยากจ่าย คุณต้องจ่าย ทั้งดีและร้ายนะครับบางคนเนี่ยไม่อยากจ่ายดีก็มีครับผมเคยเจอฮะไม่อยากจ่ายแต่เป็นสิ่งที่ดีฉันไม่อยากจ่ายเลย อ่ะยกตัวอย่างซิมันเป็นยังไงอ่าทุกอย่างต้องมีตัวอย่างพูดลอยๆก็ไม่ค่อยเข้าใจลองยกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งเช่น มีคนคนหนึ่งอ่ะเขาดูดวงกับผมอ่ะมีคนคนหนึ่ง ก็มีบ้านอยู่อะฮะ มีบ้านอยู่เลยแหละสบายๆฮะบ้านบ้านไม่ได้ผ่อนด้วย วันดีคืนดีแม่บอกว่ามีอีกหลังหนึ่งสวยๆอยากได้จังไอ้ตัวแม่อยากได้ไอ้ลูกไม่ได้อยากได้หรอกครับไอ้ลูกมาดูชักลูกมาดูดวงกับผมไม่ได้อยากได้หรอก แม่ไปตกลงปรงใจยังไงก็ไม่รู้ตกลงเฉยเลย นะฮะคือแม่ไม่ได้อยากซื้อให้แม่นะฮะอยากซื้อให้กับลูกลูกจะได้มีทรัพย์สินมากขึ้นไปซื้อเฉยถามลูกว่าไม่ได้ถามลูกเลย แล้วก็จูงมือลูกไปทำสัญญาซื้อขายซะอย่างนั้นไอ้ลูกขัดแม่ไม่ได้ก็ทำ ฉันต้องมานั่งจ่ายค่างวดในรายเดือนฉันมีบ้านอยู่แล้วฉันทำไมต้องจ่ายค่าเช่าบ้านไอ้จ่ายค่าผ่อนบ้านด้วยวะฉันต้องจ่าย ไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่ายอะนะครับจ่ายดีไหมจ่ายดีเอาจ่ายไปคุณได้บ้านอะ แต่เขาอะ ในการจ่ายเขาเขาจ่ายไหวแม่เขาก็ดูแล้วจ่ายไหวแกก็ได้ไม่เอาเงินไปทำอย่างอื่นไง อ่าแกก็ได้ไม่เอาเงินไปทำอย่างอื่นไงเอามาจ่ายตรงเนี้ยได้ทรัพย์สินเพิ่มผ่อนไปเถอะ ไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่าย นี่เขาเรียกว่าจ่ายดีบางคนก็จ่ายร้ายครับ นะไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่ายจ่ายร้ายเยอะแยะนะฮะ เหตุที่ไม่สมควรจ่ายก็ต้องจ่าย ราหูอยู่ในภพการเงินเนี่ย นะฮะ บางคนก็ ชอบอะไรแล้วก็ใช้เงินใช้ทองซื้อเลยคือแค่ชอบก็พอ สมควรซื้อหรือเปล่าไม่สำคัญ <laughs> สมควรซื้อหรือเปล่าไม่สำคัญสำคัญคือฉันชอบ ฉันชอบฉันซื้อ ฉันไม่สนอะ ทายได้อย่างนั้น ในเดือนมีนาคมการเงินคุณจะวุ่นวายสักนิดหนึ่งครับขอบอกสำหรับลัคนาราศีกุมและ ระวังในส่วนระวังนะคุณระวังถูกทวงตังค์ด้วยนะ หรือในส่วนดีอ่ะเห็นไหมมันต้องมีส่วนดีฮะ คือไอ้เรื่องทวงจะดีหรือจะร้ายมีเหตุให้ทวงถามเกี่ยวกับการเงินล่ะ ถ้าดีคุณก็จะไปทวงเขาถ้าร้ายคุณจะถูกเขาทวง ระวังให้ดี ลัคนาราศีกุมในเดือนมีนาเนี่ย การเงินจะวุ่นวายจะมีการทวงถามขึ้นถ้าส่วนดีคือคุณทวงเขาถ้าส่วนร้ายก็คุณถูกเขาทวงอ่ะ จะเป็นอย่างนี้ นะครับ อ่ะใครมาทับลักก่อน ตอนนี้มีสองดวงดวงหนึ่งนี่แช่มาเป็นปีๆฮะดาวเสาร์ เสาร์ทับลักครับ เครียดสิ คิดมากสิ วิตกกังวลสินะครับ วิตกกังวลในเรื่องอะไรดีอ่ะ เขามาจากใครล่ะเขามาจากมังกร อ้าวไล่เลยอ๋อ ก็อังคารศุกร์มาอยู่ที่มังกร เสาร์ก็เลยคิดมาก คิดมากกับใคร อังคารใครละอังคารอังคารสหัชชะนี่แหละครับ <laughs> สหัชชะนี่แหละครับนะฮะสหัชชะนี่แหละครับนะครับ เหมือนกับ มีเพื่อน หรือญาติ คนใกล้ชิดสนิทสนม นะฮะ นำความเดือดร้อนมาให้คุณก็เลยกุ้มใจในเดือนมีนาคม ระวังเรื่องนี้ให้ดีครับ นะฮะ ญาติหรือเพื่อนหรือคนใกล้ชิดสนิทสนม มากวนกวนลาภผลที่คุณมีด้วยนะอ่ากวนลาภผลที่คุณมีด้วยนะ เครียดจัง คิดมากเหลือเกิน นะครับคิดมากเหลือเกิน นะ ดาวศุกร์ล่ะ ศุกร์เป็นใคร ศุกร์ เป็นพันธุฮะ ดาวศุกร์เป็นใครอีกดาวศุกร์ เป็น อ่า สุภะครับ นะครับ ศุกร์อยู่ตรงเนี้ย ระวังฮะ ระวังเพื่อน ญาติคนใกล้ชิดสนิทสนมนะฮะ นำความเสียหาย มาสู่คุณในเรื่องของอะไรฮะในเรื่องของบ้านที่ดินและยานยนต์ครับ ระวังให้ดี นะระวังให้ดี หนึ่ง กวนทั้งเงินกวนทั้งทองระวังนะกวนทั้งเงินกวนทั้งทองใครมากวนญาติเพื่อนคนใกล้ชิดสนิทสนมมากวนเงินกวนทองกวนทรัพย์สินคุณ หรือว่ามารบกวนบ้านที่ดินยานยนต์อ่ะรบกวนบ้านที่ดินยานยนต์บางทีอาจจะ เพื่อนญาติคนใกล้ชิดมาขออาศัยบ้านก็ได้ มาขอยืมยานยนต์คุณก็ได้ อันนี้ทายได้อย่างนั้นครับ มันเป็นดาวเดือนเดี๋ยวเดือนหน้าเขาย้ายหนีแสดงว่าเรื่องแค่เดือนนี้เดือนเดียวแหละ คงจะกวนกันไม่นานเท่าไหร่นักหรอกอ่า อาจจะมากวนเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ขออาศัยพื้นที่ตรงนี้บางคนเนี่ยบ้านที่ดินยานยนต์ขออาศัยที่ดินตรงนี้วางของหน่อยได้ไหม เฮ้ยที่ดินว่างๆอยู่ขออาศัยจอดรถหน่อยได้ไหม บางคนก็ขออาศัยบ้านเลยบางคนก็ขอยืมรถหน่อยสิได้ทั้งนั้นล่ะครับ นี่คือการยกตัวอย่าง นะครับนี่คือการยกตัวอย่าง ในช่วง เดือนมีนาคมเนี่ย ลัคนาราศี กุมภ์เนี่ย นะครับ ระวังคู่ครอง สร้างความไม่มั่นคงอะไรบางอย่างให้คุณ พอสร้างความไม่มั่นคงอะไรบางอย่างให้คุณ คุณก็จะเครียดคุณก็จะคิดมากชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงแห่งความเครียดก็ได้ลัคนาราศี กุมภ์อ่ะ เครียดง่ายครับ คิดมากได้ง่ายๆเลยครับ นะฮะระวังอย่างนั้นแหละหรือจะบอกว่า ปีหกเจ็ดทั้งปีฉันต้องส่วนใหญ่ฉันจะมีความทุกข์ซะส่วนใหญ่เลยเหรอ อ่ะถ่ายได้ ถ่ายได้แต่ส่วนดีมีนะขอบอกแต่ถ้าส่วนดีอ่ะ มันมันต้องขอ ขอดูอะไรที่มากกว่านี้เพราะว่าพูดลอยๆโดยที่ว่า คือมันมีดาวอีกสิบดวงที่เป็นดาวดาวเดิมลอยอยู่ใช่ไหมผมก็ไม่รู้ว่า เขาจะกระทบกันยังไงอ่ะก็ กระทบเรื่องไหนก็เรื่องนั้นอ่ะมันมีต้องสิบสอง สิบสองเรื่องอ่ะก็ยกตัวอย่างไม่ถูกก็ถ้าเป็นเรื่องของ ทายเสียเนี่ย อันนี้เราทายที่เสาได้เลยแต่ถ้าทายดี ทายดีได้นะได้เลยนะ อันนี้ต้องมีอย่างอื่นมาประกอบ อ่าจะมาพูดลอยๆกันฉันไม่เห็นเป็นเรื่องนี้เลยอ่ะใช่สิเธอไม่ใช่ดาวนี้นี่อะไรเงี้ยก็ต้องคงก็ต้องคุยทั้งสิบดวงละมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะ เยอะไป นะ แต่จะส่วนดีมี ก็ระวังในเรื่องคู่ครองเนี่ยระวัง คู่ครอง มีเหตุทำอะไรไม่มั่นคงให้คุณเห็น คุณก็เลยเครียดจัง ไม่มั่นคงในทุกรูปแบบเลยนะครับบางคนก็ เฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวฉันจะลาออกจากงานมาทำไอ้นี่ดีไหมอ้าวเฮ้ย ทำงานอยู่ก็เงินก็ดีอยู่แล้วนี่นาจะออกมาทำไมเนี่ยจะเสี่ยงทำไมเนี่ยคิดเครียดสิเออออกมาแล้วจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะเอาเครียดสิเห็นไหมนี่คือยกตัวอย่างทำอะไรที่ไม่มั่นคงกับคุณนะ นะฮะทำอะไรที่ไม่มั่นคงกับคุณนะ แล้วอะไรฮะ แล้วคุณก็เครียดหรือ อ่ะอันนั้นคือมีคนรักอยู่แล้ว เจอเจอในเดือนมีนาคมมีโอกาสเจอเจอกับ ความรัก มีโอกาสได้เจอได้เจอกับความรักแต่ขอบอกก่อนเลยว่าไอ้รักนี้ที่เจอครั้งเนี้ย มันไม่จีรังยั่งยืนหรอก มันไม่จีรังยั่งยืนหรอกมันเหมือนกับไฟไม่ฟางอะครับ วืดโชติช่วงสักพักหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมันก็หายไป นะฮะ ไม่แน่ไม่นอน อย่าไปหวังอะไรให้มากนักนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย หรือ มันไม่ใช่ว่าจะเป็นอย่างนั้นซะทั้งหมดบางทีเนี่ย อาจจะเจอแล้ว ภายภาคหน้ามันดีขึ้นก็ได้ นะครับแต่วันเนี้ยวันเนี้ยไอ้ที่เจอวันเนี้ย แกผุบผุบโผล่โผล่ยังไงเหมือนกับจะเข้ามาก็ไม่เข้ามาลับลับล่อล่อกล้ากล้ากลัวกลัว ใจถึงหน่อยบอกเขาหน่อยบอกเขาเลยพิมพ์ไปบอกเขาใจถึงถึงหน่อยให้มันกล้ากว่านี้หน่อยอย่าผุบผุบโผล่โผล่นะฮะมาหยอดหยอดแล้วก็ไปมาหยอดหยอดแล้วก็ไปอารมณ์นี้ก็ได้ครับ <laughs> อารมณ์นี้ก็ได้ครับ นะครับเออบอกเลยให้ให้มันกล้ากว่านี้หน่อยอันนี้เรื่องคู่ครอง นะ มาดูเรื่องเงินหน่อย ดาวการเงินของลัคนาราศี กุมภ์ก็คือดาวพฤหัสอ่าดาวพฤหัสนี่แหละเจ้าเรือนราศีมีนนี่แหละ ราศีมีนนี่แหละ พฤหัส พฤหัสตอนนี้ไปอยู่ที่ราศีเมษครับนะฮะ ในส่วนดี ญาติ เพื่อนคนใกล้ชิดนะฮะมีอะไรดีๆทางการเงินมาเสนอ ในส่วนเสียระวังจ่ายเงินให้กับญาติพี่น้อง คนใกล้ชิดสนิทสนมครับเพื่อนก็ได้ครับระวังให้ดีหรือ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  สหัชชะเนี่ยมันแปลว่าสังคมรอบข้างก็ได้ สหัชชะมันแปลว่าสังคมรอบข้างก็ได้พอแปลว่าสังคมรอบข้างปุ๊บ อาจจะต้องจ่ายอะไรให้กับสังคมรอบข้างครับ อ่ะค่าส่วนกลางก็ใช่นะ <laughs> ทำรั้วบ้านก็ได้นะสังคมรอบข้างนี่เฮ้ยรั้วมีปัญหานะตัดต้นไม้ตัดต้องจ้างใช้เงินไปจ้างเขามาตัดกิ่งไม้ตัดอะไรล้ำไปบ้านชาวบ้านเขาก็บอกโอ้ย นะใบไม้หล่นเต็มเลยตัดหน่อยสิอ่ะจ้างเขามาตัดเนี่ยได้ นะจ่ายค่าที่จอดรถ จ่ายค่า จ่ายจอดรถแบบว่าผูกรายปีเงี้ยจ่ายค่าจอดรถเลยอะไรเงี้ยหรือ ไปหาหรือจ่ายที่จอดรถไปกำลังยังไม่เคยมีที่จอดรถไปเจอที่จอดรถเออตรงนี้ดีเว้ยจ่ายเงินหน่อยแต่จอดสะดวกจอดแล้วปลอดภัยดีไปจอดตรงนี้ดีกว่าย้ายจากที่หนึ่งมาสู่ที่หนึ่งก็ได้อะจ่ายที่จอดรถอันนี้อันนี้ก็ถ่ายได้ อันนี้ก็ถ่ายได้ ทีนี้ ราหูอยู่ตรงนี้นี่คือคุณอ้าวเธอมาอยู่อะไรด้วยอ่ะแม่พุธ <laughs> เธอมาอยู่อะไรแถวนี้ฮะยายพุธ <laughs> นะครับ นะฮะ พุธเนี่ยมาจากมิถุนครับ มิถุนนี่ปุตตะเนาะ แล้วก็มาจากราศีกัน นะฮะ มรณะ เอาปุตตะก่อนแล้วกัน ปุตตะมาอยู่ในภพการเงินปุตตะแปลว่าอะไรครับ ปุตตะแปลว่าบุตรบริวารครับแสดงว่าอะไร แสดงว่า บุตรบริวารมาสู่ภพการเงิน อันนี้ โอกาสที่จะว่า ทายว่าบุตรบริวารเอาเงินมาให้ มันทายได้ครับ แต่ถ้าจะให้ทายกันแรงๆหน่อยหรือว่าน่าจะทายมากกว่าเนี่ย เหมือนกับบุตรบริวารมาขอความช่วยเหลือทางการเงินอันนี้อยากทายอย่างนี้มากกว่า แต่จะมีหลายๆคนนะคะที่ดวงเขาอย่างอย่างที่บอกฮะพื้นฐานเขาดีอะในส่วนของลูก ลูกน้องอะไรเงี้ย ลูกน้องไปติดต่องานมาหรืออะไรแล้วแต่นำเงินนำทองมาให้ ลูกเอาเงินมาให้ทายได้นะครับแต่ต้องพื้นฐานต้องแน่นหน่อย นะแต่ถ้าพื้นฐานธรรมดาเอาแค่ธรรมดาไม่ต้องแย่ครับเอาแค่ธรรมดาก็พอเหตุครั้งนี้น่าจะมาขอความช่วยเหลือทางการเงินแก่คุณมากกว่า หรือจะบอกว่าในช่วงเดือนมีนาคม มีเหตุให้ลงทุน มีเหตุให้ใช้เงินในการลงทุนอะไรบางอย่างอันนี้ก็ทายได้ ทีนี้มรณะล่ะ มรณะเนี่ยมรณะ ได้ยินชื่อเออน่าจะเข้าใจพอสมควรมรณะมันแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะ มีเหตุอะไรฮะมีเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับ นะนี่คุณนี่มรณะ มาอยู่รวมกัน คงไม่ใช่ใครอื่นแล้วระวังตัวเอง ในเดือนมีนาคม นะฮะลัคนาราศีกุมดูแลสุขภาพสักนิดหนึ่งระวังตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยทีนี้ใช้ตังค์ไหมก็คงจะต้องใช้ตังค์แหละธรรมดาแหละนะฮะซื้อยาก็ต้องใช้ตังค์หาหมอก็ต้องใช้ตังค์มากน้อยก็แล้วแต่ นะฮะต่อให้มีตรงนั้นตรงนี้ก็ยังไงก็น่าจะต้อง มีเหตุใช้เงินใช้ทองในการรักษาบ้างแหละ นะครับ ส่วนดีไม่มีเหรอมรณะมีสิมีสินะฮะแต่ตรงเนี้ย ในส่วนดีตรงเนี้ย ทายได้น้อยกว่านะ กำลังเนี่ยอ่อนหน่อย <laughs> แต่กำลังเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะเยอะหน่อย อ่ะน้อยหน่อยก็เกิดขึ้นได้อ่ะบางคนเขาได้อ่ะอ่ะก็ต้องทายให้เขาฟัง มรดกตกทอด ที่มีอยู่ มันผันมาเป็นเงินเป็นทองให้ครับ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันผันแต่ละคนไม่เหมือนกันมีที่อยู่ มีที่ดินอยู่อ่ะอยู่ๆมีคนมาเช่าเฉยเลยเอาได้ตังค์สิอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ ขอติดป้ายโฆษณาหน่อยได้ไหมเอาได้ตังค์สิเอาถ่ายได้อย่างนี้ได้ทั้งนั้นแหละครับ นะได้ทั้งนั้นแหละครับ นะฮะอยู่ที่ว่าคุณเกณฑ์คุณจะได้อย่างนั้นหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับก็อีกเรื่องหนึ่งจรมาเนี่ย ตรงๆเลยนะ วิดาวร้ายวิดาวดี ใช่ครับ สุภเคราะห์บาปเคราะห์ แต่บาปเคราะห์ก็ให้จุใจสุภเคราะห์ก็ตีจนน้ำตาไหลได้นะครับยืนยันเรื่องนี้จริงๆครับ อยู่ที่หนึ่งดาวเกิดสองดาวจรเขาว่าอย่างไรฮะ เขามาดีมาร้ายอย่างไรรายละเอียดอีกเยอะแต่อันนี้ทายเพื่ออะไรฮะในเดือนมีนาคมเนี่ยลัคนาราศีกุมเป็นแนวทางแบบนี้แบบนี้ผมก็อธิบายเหรียญด้านหนึ่งแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งให้คุณได้รับรู้ เหรียญสองด้าน เจียระไนขั้นต้นให้แล้วครับ นะฮะก็อยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีกุมครับ สวัสดีครับ